โอเคสวัสดีครับ มาอีกสองนาที อีกสองนาทีนะคะ เราจะทอล์กกันหนึ่งชั่วโมงนะ เราจะคุยกันหนึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นไม่คุยหรอคุย อายนะเขินนะเขินอะไรอะคะ ไม่ต้องเขินหรอก ไม่ต้องเขิน อายอะไรก่อน อายอะไรก่อนทำตาล็อกเล็ก คิดถึงนะคะ คิดถึงเหมือนกันครับผม คิดถึงเหมือนกันครับผม กิจกรรมใช่ไหม นี่คิดแล้วว่ากิจกรรมอะเห็นแต่งหน้าไง ก็เลยแบบว่าคิดว่า เฮ้ยต้องเป็นกิจกรรมแน่ๆเลยอะของแม่นิวอะไม่น่าจะผ่าน ดีโมดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อีกหนึ่งนาที พี่กุลแม่นิวทำกิจกรรมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือไม่ ใช่ โอ๊ยจบ จบแล้ว จบแล้ว น่าจะได้ประมาณห้าสิบเก้าคะแนน อีดอกข้อผ่านหกสิบไปเลยห้าสิบเก้าพอ ชุดขนาดนั้น ดูแชร์ พี่ๆคะช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ ช่วยกันแชร์ให้หนูหน่อย กดรับกิจกรรมแพลบเพิ่งได้ยี่สิบสองแชร์เองครับผม พี่ๆช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ ใครแชร์ขอให้ใหญ่ขอให้ยาวค่ะ ใครไม่แชร์ขอให้ละเล็กสั้นเหม็น แล้วก็กุด โอ้ยรีบแชร์เลยนะเราอะเราได้รีบแชร์เลยนะ พี่แจ๊คเราได้รีบแชร์เลยนะ ขอบคุณนะคะพี่แจ๊คขอบคุณนะคะพี่วิว เออช่วยแชร์น่ารักขอบคุณนะคะ โอ้ยพี่โจแชร์ซ้ำอีก พี่ใหญ่อยู่แล้วแล้วแชร์ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไง ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไงว่าซ่านว่าไปว่าไป สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ทุกคนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้หนูด้วยนะครับผม ฝากกดแชร์ให้หนูด้วย พี่โตสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เรื่องกินไหมเพิ่งกินมาอิ่มมาก ตีนไก่ต้มน้ำปลาอร่อยมาก ไก่ต้มน้ำปลาอร่อยมาก กุ้งต้มอร่อยมาก โอ้โหวันนี้กินเยอะนะอีดอก กินเยอะมาก กินแบบพุงจะแตก กินให้พุงแตกไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ย พี่พี่คะเข้ามาแล้วช่วยกันช่วยกันช่วยกันแชร์ พี่พี่คะเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ด้วยนะเดี๋ยวหนูแชร์ก่อน เข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ด้วยเด้อ เออ วาซาน ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะอ่ะ เมื่อกี้อายุนี้แชร์ไปแล้วนะ ไม่เห็นขึ้นแชร์เลยวะ พัฒนาเสียจริง เออเพื่อนอะเพื่อนอะเพื่อนอะมะปางอะเพื่อนหนูอะนะ ที่ชื่อมะปางอะ หนูเมื่อเช้าอะหนูแชร์รูปแบบว่า เออให้แบบว่าบอกว่าไปจะทำอะไรก็มันจะถึงเวลาของ เหมือนเวลาเมื่อถึงเวลาเราจะทำตามที่ตามที่แบบว่า ทุกอย่างกำหนดอะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะแล้วมันเป็นรูปแบบว่าทรายแล้วก็มีแบบไวน์ตั้งอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนอะนะก็มาทักว่า ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกไป แล้วเพื่อนก็บอกเก็บกระเป๋าเลย เก็บกระเป๋าเลยแบบเก็บกระเป๋าไปไหนของมันวะอะไรเงี้ยแล้วมันก็บอกว่ามาพัทยาเลยเรารออยู่ ไปนำไปแล้ว ก็เลยงงบอกเหรอว่าจะไปด้วย <laughs> น่ารักเพื่อนน่ารักเพื่อนน่ารักมาก อืมคู่นั้นคือขยันมากเก่ง ขายของกันเก่งมากอย่าลืมนะคะถ้าจะซื้อชุดนอนต้องซื้อร้านน้องมะปรางเท่านั้น ชื่อร้านน้องมะปรางเลย <laughs> น่าจะกินเยอะไปหน่อย คืนไม่ค่อยลงเลย พี่ๆคะช่วยกันแชร์หน่อยเด้อ ช่วยกันแชร์หน่อยเด้อ ช่วยกันแชร์หน่อยเด้ออ้าย ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ ก็คือ สรุปเพื่อนชวนไปเที่ยวแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ไปเหมือนเดิม เพื่อนมันก็คงแบบคิดว่ากูชวนทุกครั้งมึงก็ไม่เคยไปสักครั้งนึงอ่ะ ก็ชวนแบบนั้นแหละ ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ไปอะไรเงี้ย <laughs> ถามว่าเอ็นดูไหมก็เอ็นดูแหละ แต่ก็เฉยๆอ่ะ <laughs> วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะทุกคนวันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบ วันนี้วันที่เท่าไหร่อะคะ ดูเองก็ได้ ยี่สิบสองวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะแม่